แมวดำพารวย งวดนี้ให้เน้นตัวนี้นะ 30 ธันวาคม 64 คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็แสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ และก็แสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ถูกหวยนะครับงวดที่แล้วนะครับ เหมือนแอดนะครับ แอดซื้องวดที่แล้วนะครับ 71 กับ 81 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้ มาดูแนวทางนะครับของอาจารย์ธันวานะครับ หรือแอดบาวานะครับอาจารย์ให้เข้ามาแล้วนะครับ คู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ เข้ามา2งวดติดนะครับ งวดที่แล้วหวยออก 235 นะครับอาจารย์ให้เข้านะครับ เข้าตัวโต๊ด532 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ธันวานะครับ ให้3ตัวบนมานะครับ 388 นะครับ 389 380 588 589 580 308 309 302 508 509 แล้วก็ 502 นะครับอาจารย์ให้3ตัวบนนะครับวันนี้ 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะครับของแอดบาวานะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับ ของจานกูยเซราะกราวนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน 235 นะครับ ออกล่าง 83 นะครับ อาจารย์กูยเซราะกราวนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ได้เข้านะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ 3 ตัวบนมานะครับ 597 นะครับ 749 893 470 543 473 751 นะครับอาจารย์ให้ 3 ตัวบนนะครับวันนี้ มาดู 2 ตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของจารย์กูยเซราะกราวนะครับ 97 นะครับ 49 93 70 43 73 นะครับอาจารย์ให้ 2 ตัวบนล่างนะครับวันนี้ อาจารย์ให้เน้นที่ 3 ตัวบนนะครับ 597 นะครับ 749 แล้วก็ 751 นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์กูยเซราะกราวนะครับวันนี้ มาดูแนวทาง2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับของแมวดำพารวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน235นะครับออกล่าง83นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนล่างนะครับ83แล้วก็53นะครับเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับงวดนี้29นะครับ09 99นะครับ20 00แล้วก็90นะครับ อาจารย์ให้ วิ่งบนล่างนะครับงวดนี้9แล้วก็0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนล่างนะครับแม่นๆนะครับของแมวดำพารวยนะครับ มาดูสูตร บนนะครับของ จานคูเมืองนะครับงวดนี้นะครับจานคูเมืองนะครับให้3ตัวบนมานะครับ058นะครับ059 078นะครับแล้วก็079นะครับงวดนี้ ตัดเล่น2ตัวบนล่างนะครับก็จะได้นะครับ58นะครับ59 78 79 05แล้วก็07นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบน นะครับของอาจารย์คูเมืองนะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตร3ตัวบนนะครับของแอดธันวานะครับหรือแอดวาวานะครับ งวดนี้นะครับแอดธันวานะครับ ให้3ตัวบนมานะครับวันนี้309นะครับ300 301นะครับ709 700แล้วก็701นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร3ตัวบน ของแอดบาวานะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ดุ่ยภรัญฯนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ดุ่ยภรัญฯนะครับให้ เด่น บนล่างนะครับ98แล้วก็1นะครับให้2ตัวบนล่างมานะครับงวดนี้90 92 96 81 86แล้วก็19นะครับ อาจารย์ให้เน้น2ตัวบนล่างนะครับวันนี้90 96 86แล้วก็19นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ดุ่ยภรัญฯนะครับ งวดนี้นะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของปกเขียวสั่งมาล่างนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง83นะครับอาจารย์ก็ให้เข้านะครับอาจารย์ให้83นะครับเข้าล่างนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ71นะครับถึง76นะครับ81ถึง86นะครับ91ถึง96นะครับ01ถึง06นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างนะครับงวดนี้ของปกเขียวนะครับสั่งมาล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของปกเขียวนะครับ มาดูสูตรคู่โต๊ดบนนะครับของอาจารย์นิตินะครับงวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้คู่โต๊ดบนนะครับ53นะครับ เข้านะครับหวยออก บนงวดที่แล้วออก235นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์นิตินะครับให้คู่โต๊ดบนมานะครับ10นะครับ50 70 18 58แล้วก็78นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับ สูตรคู่โต๊ดบนนะครับของอาจารย์นิตินะครับงวดนี้ มาดูสูตรบนล่างมันแม่นนะครับ ของอาจารย์ wiranda นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน235นะครับออกล่าง83นะครับ อาจารย์ให้เข้า2ตัวบนนะครับอาจารย์ให้35แล้วก็53นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ รูด บนล่าง2แล้วก็7นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับวันนี้29 25 72 37 57แล้วก็87นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนล่างงวดนี้นะครับ อาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ3 5 7 0 2 9 4 2 7แล้วก็178นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ wiranda นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ